สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนะพระเครื่องแบ่งปันก็วันนี้ก็จะมีพระหลวงพ่อคง วัดวังตะคร้ออ่า จังหวัดนครราชสีมาอ่าอย่างเงี้ย อ่าเหรียญเดิมๆผิวเดิม อ่าเหรียญเดิมผิวเดิม อ่าผิวปีกแมลงพับอ่าตัวนี้ผิว หิ้งอ่าออกหิ้งหน่อยอ่าผิวเจ็บเก่าเจ็บบนหิ้ง สภาพเดิมๆอืม ทุกเหรียญอ่าไม่ได้ผ่านการล้างเนาะสภาพเจ็บดีมั่งไม่ดีมั่งเจ็บบนหิ้งตัวนี้อย่างอย่างนี้ก็เจ็บดี อ่าจะออกม่วงๆผิวม่วงๆเงาเงาอ่าอย่างนี้คือว่าเจ็บดี มีการเจ็บดีอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเจ็บดีครับอย่างเงี้ย อืมอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆด้านข้างพร้อมกับราคาให้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบ อ่า วันนี้มันมืดๆหน่อยเนาะพอดีแสง อ่า แสงจากไฟไม่ถึงก็โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆด้านข้างให้พร้อมราคากันดูกันชัดๆชอบก็ทักมา อ่าไม่ชอบก็ขอบคุณที่ชมคลิปเนาะก็โอเคครับสวัสดีครับ